สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดต story ทีม Institute กันหน่อยนะฮะหลาย ๆ ท่านผ่านมาเห็นผ่านมาดูอาจจะงงว่าคืออะไรนะฮะInstitute เป็นทีมจากลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับผมลีกไอร์แลนด์เหนือนะฮะซึ่งผมเคยทำ story ไว้ตอนซีซั่นแรก แล้วก็ซีซั่นเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะลืมไปแล้วนะ ก็เป็นเซฟที่ยังไม่ได้ลบทิ้งนะฮะก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ก็เบื่อเบื่อ งานทดลองศูนย์หน้าก็เลย ย้อนกลับมาเล่นคลิปส่วนตัวเป็นคลิป ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเป็นคลิปสิเซฟส่วนตัวเป็นเซฟ story ที่ทำเอาไว้นะฮะ จริงๆมี story อยู่หลายเซฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมโยวิลนะจากทีม ลีกต่ำสุดของอังกฤษนะฮะ story นิวคาสเซิลแล้วก็ story ไบรท์สปาร์ตันนะไบรท์สปาร์ตันก็คือทีมนอกลีกนะซึ่ง แรกเริ่มเนี่ยจะคุมไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่นอกลีกอยู่ต่ำกว่าลีกคอนเฟอเรนซ์อีกนะฮะอ่ะ เซฟนี้เป็นเซฟ Data Original เลยนะครับ Original เลยนะที่มีโตมาเดล่านะฮะประมาณนี้นะก็ เป็นซีซั่นที่ 8 แล้วนะครับ ซีซั่นที่ 8 แล้วนะก็ไต่เต้ามาจากลีกต่ำสุดของไอร์แลนด์เหนือก็คือไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมีอยู่ 2 ลีก <laughs> เรียกว่าลีกพรีเมียร์กับลีกดิวิชั่น1แล้วกัน ก็ไต่เต้ามาจากลีกดิวิชั่น1นะขึ้นมาแล้วก็ล่อแร่ล่อแร่ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะก็จับพลัดจับผลูมาได้ ศูนย์หน้าตัวหนึ่งนะเป็นดาวรุ่งนะ สมัยนู้นนะ ซึ่งผมก็ search หาหน้าตาก็หาไม่เจอนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เป็นดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่ง มีชื่อว่าอลันคินเซล่านะเป็นศูนย์หน้าชาวไอร์แลนด์นะครับผม นี่นะใน record ของเกมเนี่ยอยู่ลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็ไม่ได้ลงเล่นเลยนะ ก็เลยสอยมาฟรีๆเลยนะ ก็ยอมมาด้วย ซึ่ง Institute ทีม Institute เนี่ย ไม่มีเงินเลยนะ <laughs> ไม่มีเงินซื้อเลยนะครับ แถมค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ก็สูงสุดก็อยู่ที่100 200 300นะ ตาม step ความเก่งกาจความการได้เข้ารอบลึกๆหรืออะไรต่างๆนานาของถ้วยนะ ก็ได้ประมาณนั้นนะ200 ปอนด์ต่อสัปดาห์ <laughs> โอ้โห ก็คือ ต้องใช้นักเตะตัวฟรีนะ สอยใครมาได้เอาไว้ก่อนนะ ซึ่งจับพลัดจับผลูเนี่ยฤดูกาลที่ 4 นะ ได้อลันคินเซล่ามาจากลีดยูไนเต็ดก็ ระเบิดฟอร์มเลยนะ ระเบิดฟอร์มพาอินสติจูตคว้าแชมป์ลีก สูงสุดของไอร์แลนด์เหนือเป็นครั้งแรกเลยนะ และคว้าแชมป์ติดๆเป็นครั้งที่2แล้วและล่าสุดซีซั่นที่ 8 นี้นะ ก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันเลยนะ ก็คือ คว้าแชมป์ทั้งหมด ล่าสุดนะ ปีที่5ไอยปีที่ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับผม นี่นะ มาดูสถิติของอลันคินเซล่านะ ล่าสุดลงไป 50 เกมฤดูกาลล่าสุดนะฤดูกาลที่ 8 นะลงไป 50 เกมนะครับ ยิงไป 65 ประตูนะ ส่งไป 6 นะ man of match ไป 15 ครั้งนะครับผม ผ่านบอลให้เพื่อนสำเร็จ8 78%นะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 67%ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ จบเรตติ้งสูงถึง 8.66 เลยนะ ฤดูกาลที่แล้วนะลงไป 48 ลงไปน้อยกว่าฤดูกาลที่ 2 เกม แต่ยิงสูงมาก 70 ประตูนะเป็นสถิติ record ของสโมสรเลยนะ 70 ประตูนะ แล้วก็ส่งไปถึง 11 ครั้งด้วยกันนะแล้วก็ Man of the Match 25 เกมนะผ่านบอลสำเร็จ 79%แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 6.8%แล้วก็จบเรตติ้งสูงสุดรวมทั้งหมด 8.67 นะนั่นคือสถิติของฤดูกาลก่อนนะครับผม อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่ยิงให้อินสติจูตไปแล้วนะลงเล่นประมาณ 1 2 3 4 4ฤดูกาลครึ่งนะ4ฤดูกาลครึ่งนะยิงไปถึง 207 ประตูแล้วนะโอ้โห นี่ค่าพลังก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับดีตรงที่วิ่งเร็วนะแล้วก็speed ต้นดีนะครับผมแล้วก็หาช่องว่างได้ดีก็คือ off the ball 12 นะครับผมfinishing 16 นะถือว่า ได้ตรงจุดนี้แหละครับ ที่ทำให้คินเซล่าระเบิดฟอร์มเปรี้ยงป้างมาได้ แล้วก็รวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ที่ช่วยและคอย support คินเซล่าให้ยิงได้เยอะขนาดนี้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นตัวแบบ God of Lower League เลยแล้วกัน เป็นเทพเจ้าแห่งลีกระดับต่ำนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ เรียกอย่างนี้ได้ไหมน่าจะได้นะ เทพเจ้าแห่งลีกระดับต่ำนะ ของลีกระดับต่ำนะ หรือทีมระดับต่ำชั้น <laughs> โอ้โห เรียกเสียหายระดับต่ำชั้น ประมาณนี้นะคินเซล่าลองไปเล่นดูนะ ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะในเซตนี้ก็ อย่างที่บอกอินสติจูตเป็นทีมลีกต่ำสุดของไอร์แลนด์เหนือและลีกไอร์แลนด์เหนือนี่เป็นลีกที่แบบโอ้โห ถ้ามองแบบโบวายแบบไกลปืนเที่ยงมากเลยถึงแม้จะอยู่ใกล้ๆเกาะอังกฤษก็ตามนะ เป็น ประเทศในสหภาพ EU เอ้ย ใช่สิเอา UK ต้องบอกว่า UK นะ เป็นสหภาพของ United Kingdom นะ แต่ก็ เทียบชั้นกับลีกอังกฤษไม่ได้นะ โอ้เผลอๆด้อยกว่าลีกไทยแลนด์ด้วย <laughs> ไม่แน่ใจนะก็ว่ากันไปนะอ่ะมาฤดูกาลนี้นะจบไปแล้วนะครับฤดูกาลที่ 8 นะครับผมก็ เรียกว่าเป็นฤดูกาลนักเตะตัวยืมนะนักเตะพลังยืมนะโอ้โหยืมมา 11 ตัวนะครับผมก็ใช้นักเตะตัวยืมยืนตัวจริงถึง 9 ตัวนะ อีก 2 ตัวสลับกับ ตัวในทีมที่เล่นค่อนข้างเก่งนะอย่างอาราคิเซล่าต้องยืนตัวจริงนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือได้มาฟรีเหมือนกันครับลีออนออสมานนะฮะเป็นตัวเกิดใหม่นะเกิดใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ได้มาจากเอเวอร์ตันนะตอนแรกยืมมาใช้งานก่อนนะโอ้เล่นดีนะ แล้วก็ หมดสัญญาพอดีแล้วก็เลยสอยฟรีมาเลย ก็เลยเล่นดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมเป็นตัว ความหวังของทีมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมลีออนออสมานะไม่แน่ใจว่าน่าจะตัวเกิดใหม่นะยังไงเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปสร้างเซฟใหม่แล้วไปลองดูนะว่าลีออนออสมานะอยู่เอเวอร์ตันตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่านะครับอ่ะ สองตัวนะออสมานกับคินเซล่านะคินเซล่านี่มีแน่นอนนะครับก็นี่นะนักเตะพลังยืมนะฤดูกาลนี้นะครับยืมมา11ตัวนี่4ตัวนะฮะ เจสันกาวินก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเกิดใหม่นะกาเลตโพเวลคาร์เมนะแมทธิวบริงฮอนนะก็จากแมนซิตี้เซนต์จอห์นสโตนซันเดอร์แลนด์แล้วก็เอเวอร์ตันนะ ที่เหลือก็ก่อนหน้านี้ยืมมาก่อนฤดูกาลเปิดนะก็เลยเป็นสถิติ record ของฤดูกาลก่อนไปเควินโมฟิตนะครับจากทรานเมียโรเวอร์สนะมาตินโจนส์จากคริสตัลพาเลสนะลุคบิสโคนะจากคิวมานอกนะสจวตโอคิฟีนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจิมชอจากวัตฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีมาร์ชจากนิวคาสเซิลแอนโทนีมาร์ชก็เป็นตัวเกิดใหม่นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็เป็นแอนดี้แพทเทอร์สันนะจากเบรนท์ฟอร์ดนะนี่ครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังนักเตะตัวยืมกันนะก็อย่าไปใส่ใจมากนะบางตัวไม่ใช่บางตัวหลายๆตัวเป็นตัวเกิดใหม่นะ นี่นะครับผมตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดใหม่หรือเปล่านะนี่ค่าพลังตามนี้นะเป็นแบ็คขวาแล้วก็มีฟิลตัวรับทางกราบขวานะ นี่ลงไป 47 ยิงไป 6 ส่งไป 10 man of match ไป 3 ผ่านบอลสำเร็จ 80% นะ จบเรตติ้ง 7.81 นะ นี่นักเตะพลังยืมนะ แอนโทนีมานะเอ้ยผิดตัวแอนโทนีมานะศูนย์หน้าเกิดใหม่แน่นอนนะ จากนิวคาสเซิลนะก็ยืมมาใช้นะ ลงไป 47 ยิงไป 21 นะ ส่งไป 6 สำรอง 2 นะครับ เรตติ้ง 7.58 นะฮะ ค่าพลังนี้แบบว่า เล่นเล่นทีมหัวหัวตารางของลีกดิวิชั่น1อังกฤษได้เลย หรือว่า ทีมกลางตารางค่อนลงไปด้านล่างของลีกพรีเมียร์ลีกได้เลยนะ ค่าพลังนี้นะ ไอตัวหนึ่งก็จิมชอนะครับผมกองหลังจากวัตฟอร์ดนะฮะจิมชอก็เกิดใหม่นะครับผมจบเรตติ้ง 7.48 นะนี่นะ ได้ตั้งแต่พลังยืมถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะ เข็นยังไงนะสจวตโอคิฟีนะจากเวสต์บรอมอัลเบียนนะศูนย์หน้านะครับก็จบเรตติ้ง 7.57 นะครับ ลุคส์บิสโคนะจากคิวมานอก 7.78 นะเรตติ้งจบสูงเหมือนกันนะ มาตินโจนจากคริสตัลพาเลซ 7.67 นะเป็นฟิตตรงกราบขวานะครับผมเควินมอร์ฟิตก็เป็นกองหลังนะจบเรตติ้งที่ 7.65 นะ นี่นะประมาณนี้นะกันไม่ต้องหมดแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ แนะนำนะถ้าใครอยากท้าทายนะเล่นลีกต่ำๆหรือลีกไกลปืนเที่ยงหรือลีกที่แบบไม่ค่อยคุ้นเคย และลีกต่ำสุดของประเทศนั้นด้วยนะ <laughs> นี่ครับผมมาท้าทาย Institute นะซึ่ง นึกขึ้นได้ว่าผมใช้ story ที่ชื่อว่าเพลิงสีฟ้านะซึ่งสัญลักษณ์ของ Institute เนี่ยเป็นรูปผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปอะไรนะแต่ผมมองเป็นรูปต้นไม้นะรูปต้นไม้แล้วก็คล้ายๆแบบเป็นเปลวไฟนะแล้วก็เป็นสีฟ้าเป็นสีแดงแล้วก็ สโมสรเนี่ยเป็นสีฟ้าผมก็เลยตั้งชื่อว่าเพลิงสีฟ้านะครับผมตั้งเองนะครับไม่มีอะไรเป็นที่มาที่ไปที่มโนเอาเองนะเป็นเพลิงสีฟ้านะครับ ก็ ฤดูกาลที่ 8 เนี่ย เกือบสร้างเซอร์ไพรส์ในแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ ฤดูกาลนี้นะ ได้เล่นรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกเจอ คาอูนัสนะคาอูนัสเป็นทีมจากลิทัวเนียนะครับผมก็ยำใหญ่ไป 2 เกมนะ4-0 ต่อ 3-0 นะครับ ก็เลยเข้ารอบไปเจอ HJK เฮลซิงกิจาก ฟินแลนด์นะครับผมก็ สูสีนะครับผมชนะมา 2-1 แล้วก็บุกไปเสมอ 1-1 ทำให้สกอร์รวมชนะไป 3-2 นะเข้าไป รอบ qualify รอบที่ 3 คือรอบตัดเชือกก่อนที่จะเข้าไป เข้ารอบสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะมาเจอยูเวนตุสนะ โอ้โห แบบ อะไรกันครับนี่ <laughs> จะไปเจอทีมอื่นก็ได้มาเจอยูเวนตุสโอ้บ้าจริงเชียวนะ มาดูยูเวนตุสในฤดูกาลที่ 8 ของเซตนี้นะ นี่นะครับ มีใครบ้างนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดใหม่หลายตัวนะ มาร์คยูเรโนยังอยู่เลยนะ นี่นะครับคริสเตียนเซโซนี่ก็ยังอยู่นะครับ ขอดูตัวที่ อาฮิเดโตชินากาตะก็มีนะฮะซื้อมาแน่ใช่ซื้อมาจากมิลานแล้วมิลานซื้อมาจากปามาอีกทีนะโอ้โหนี่เดยันสแตนโควิดยังอยู่นะ อันนี้ จำชื่ออ่านไม่ได้โคจองซูอะไรสักอย่างเนี่ยของเกาหลีใต้นะฮะรวมถึงเดวิดเทรเซเก้ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ เจสโคโมซิเปรนี่ซึ่งผมเคย ลงคลิปไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะเป็นศูนย์หน้าชาวอิตาลีที่ทดลองก่อนหน้านี้ไปย้อนดูได้นะว่าผลงานของซิปเรนี่เป็นยังไงนะเจคโคโมซิปเรนี่นะครับผม เนี่ยประมาณนี้เป็นมีนักเตะดีๆหลายตัวยังอยู่ในทีมนะ แต่ก็ฤดู แต่ก็เกมแรกก็เปิดบ้านนะ ถล่มยูเวนตุสไป 3-1 นะคิดดูนะโอ้โหซึ่งในรายการแชมเปี้ยนลีกเนี่ยส่งนักเตะ อะไรล่ะจะเรียกว่าอะไรล่ะ อ๋อ นึกไม่ออกพูดอะไร อ่ะช่างมันแล้วกันแหมลืมไปแล้วโอ้โหนึกตั้งนานก็นึกไม่ออกนะ อ่ะก็ประมาณนี้ชนะยูเวนตุสไป 3-1 นะครับซึ่งเกมที่2เนี่ยผมกะแบบ เล่นเหนื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไม่รีบนะไม่บุกนะ ก็เกือบได้นะเกือบได้นะครับแพ้ไป 2-0 นะซึ่งโดนช่วงนาทีที่68กับ81นะโอ้โหโดน68 1-0 แล้วก็ รับยับเลย <laughs> โอ้แล้วก็ต้านไม่ไหวนะไปโดนที่81เสียดายมากๆถ้าไม่โดนชนะไป 3-2 เข้ารอบสุดท้ายไปแล้วนะโอ้โหเสียดายมากแล้วก็เลยตกรอบไปเล่นยูฟ่าคัพแทนนะครับ มาเล่นยูฟ่าคัพไปเจออะไรก่อนล่ะ ไปเจอ IBV อ่ะ IBV ผมก็ไม่รู้จักนะจากทีมไอซ์แลนด์นะทีมไอซ์แลนด์นะก็ โอ้ยเสียงดังแป๊บนึงนะ อีกเสียงก่อน <laughs> อ่ะ ไอซ์แลนด์ก็ เกมแรกนะเกมแรกบุกไปชนะ 3-0 นะครับสวยๆนะครับเกมที่2ก็เล่นในบ้านก็ทำอะไรไม่ได้เสมอ 0-0 ก็ชนะไป 3-0 นะครับซึ่งเข้ารอบไปเจอ นี่นะเจอโบโลญญานะครับทีมจากอิตาลีอีกแล้วนะทีมจากอิตาลีอีกแล้วเจอโบโลญญาโบโลญญาไปดูรายชื่อนักเตะสักหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ที่น่าจะคุ้นเคยเหรอ ฟาบิซิโอ โคโลชินี่นะกองหลังชาวอิตาลีนะซึ่งในโลกความจริงก็มาเป็นตัวแบกให้นิวคาสเซิลในยุคหนึ่งนะฮะนี่นะฟาบิซิโอโคโลชินี่แล้วก็มีอะไรกันมาเตโอ บริกีใช่ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ นี่นะครับผม มาตินจอกินเซนก็มีนะโบโลญญาไม่ธรรมดารายชื่อนักเตะ ฟาบิโซมิโคลี่ก็อยู่นะครับนี่นะประมาณนี้นะนักเตะที่เราคุ้นๆกันอยู่นะประมาณนี้นะครับก็เกมแรกนะครับ เกม แรกบุกไปแพ้ไม่ใช่บุกแพ้คาบ้านไป 2-1 นะซึ่งลูกเกมสูสีมากเลยนะสูสีมากเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เกมที่2เนี่ยบุกไปแพ้เละเทะเลย 2-4 นะครับต้านไม่ไหว <laughs> ยอมไปนะทั้ง2เกมรูปเกมแบบสูสีทั้ง2เกมเลยนะแต่ว่าโบโลญญา คมกว่าแล้วก็แม่นในการยิงเข้าประตูได้ดีกว่านะฮะ ก็แพ้ไปตกรอบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เกือบนะเกือบสร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ยูเวนตุสแล้วนะก็รอไปฤดูกาลต่อไปนะ ก็จบอันดับ1นะคว้าแชมป์เป็นฤดูกาลที่3ติดต่อกันนะลงไป36เกมยิง ชนะ31เสมอ4แพ้1นะ ยิงไป108ประตูเสียไป30ประตูได้97แต้มซึ่ง ในลีกสูงสุดของไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมีไอร์แลนด์ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันในลีกสูงสุดของไอร์แลนด์เหนือนะครับมีเพียง10ทีมนะครับ10ทีมเท่านั้นนะซึ่ง ต้องเจอกันวนเวียนอ่ะ4ครั้งเลยนะ4ครั้งเลยนะก็ เอา36หาร9ไปนะครับหรือ9 9คูณ4ไปก็ได้นะ ก็จะได้36เกมนะครับก็เจอกัน 4เกมต่อทีมนั้นๆนะประมาณนั้นนะ มาดูนะคินเซล่าเนี่ยเรตติ้งจบที่ 8.78 ในลีกสูงสุดนะแล้วก็เป็นดาวซัลโวด้วยฤดูกาลนี้ 44 ประตูนะนี่นะครับ ซึ่งคินเซล่าทำสูงสุดไว้ฤดูกาลที่แล้ว 59 ประตูนะโอ้โหไม่ธรรมดานะเป็นราชาแห่งทีมราชาแห่งลีกต่ำเลย <laughs> โอ้โห King of Lower League นะ โอเคก็อัปเดตเท่านี้ดีกว่ามะ อ่ะก็มี trick นิดนึงนะก็ฤดูกาลที่นี้ <laughs> โอ้พูดผิดเยอะมากนะก็ฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลแรกในการใช้แผนมูรินโญ่ 1-3-2-3-1 นะซึ่งฤดูกาลที่ 1 กับ 7 ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ แผน IOD นะซึ่งเป็นแผนที่ชาวไทยเรียกว่าแผนนรกแตกนั่นเองนะ ก็ดีนะก็ดีนะ แต่ผมติดใจและชอบมูรินโญ่ 1-3-2-3-1 มากกว่านะก็เลยหันมาใช้ในฤดูกาลนี้นะแล้วก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ มี trick นิดนึงนะแล้วก็เทคนิคนิดหน่อยนะก็ใครที่อยากได้ความท้าทายอยากจะเล่นอะไรท้าทายอย่างผมนะเลือกทีมไหนก็ได้ลีกต่ำๆหรือต่ำสุดของลีกของประเทศที่ ไม่ มองแล้วไม่มีใครเล่นนะ <laughs> อันนี้แล้วกันอย่างผมไอร์แลนด์เหนือเนี่ยหรือจะก๊อปปี้ผมไปเลยก็ได้คุมอินสติจูทเลยก็ได้นะหรือทีมอะไรที่ต่ำๆอยู่ในลีกต่ำๆนั้นดูนะดูในไฟแนนซ์นะติดลบด้วยนะ balance ติดลบด้วยนะครับ <laughs> พอได้แชมป์ลีกนี่ก็ติดลบน้อยหน่อยติดลบไป 5,000 กว่าปอนด์นะครับ มีเงินช็อปให้ซื้อนักเตะ 3,000 ปอนด์คิดดูซื้อใคร 3,000 ปอนด์โอ้โห นี่นะคือเรียกว่าจนเลยอะโคตรจนเลย <laughs> แล้วประธานสโมสรก็ไม่ retire สักทีนะไม่เทคโอเวอร์สักทีนะ8 ฤดูกาลแล้วนะ แนะนำนะให้พยายามหา physique มาให้ครบ3ตัวแล้วก็หาโค้ชมาให้ครบ5ตัวรวมถึงผู้ช่วยผู้จัดการทีมอีก1ตัวนะรวมเป็น6ตัวนะแล้วก็ไปควบคุม control ในการจ่ายงานของโค้ชด้วยนะครับผม ถ้าหามาให้ครบนะแล้วก็ พยายามยืมนักเตะเยอะๆนะ ยืมไปก่อนนะมาไม่มาไม่เป็นไรกดยืมไปก่อนนะนักเตะหลายๆตัวก็ไม่มาไม่สนใจที่จะมานะครับแต่ก็เสี่ยงไปนะอย่างผมเนี่ยเสี่ยงไปหลายตัวแล้วก็มาเพียบเลยนะแล้วก็นักเตะที่มีค่าพลังค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะอย่างคาร์เมเนี่ยศูนย์หน้าดาวรุ่งของนิวคาสเซิลเนี่ยดูค่าพลังก็ไม่ขี้เหร่นะ เจสันกาวินนี่ก็เนี่ยค่าพลังก็ไม่ธรรมดากองหลังนะ กาเลตโพเวลเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยนะก็กดยืมไว้ก่อนนะครับผม กับ2นะหาตัวไร้สังกัดนะหาตัวไร้สังกัดเข้ามาสู่ทีมเยอะๆนะ กับ3นะ หาพวกดาวรุ่งนะดาวรุ่งจะมาง่ายนะ ก็หาตัวฟรีกับตัวยืมเท่านั้นนะมาดูของผมนะนี่ มาได้ดูตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฤดูกาลแรกได้ฟรีมา3ได้ฟรีมา6นะได้ฟรีมา6ก็ไม่ได้ใช้เงินเลยนะฤดูกาลที่2ได้ฟรีมาทุกตัวเลยนะก็ไม่ได้ใช้เงินเลย <laughs> นี่3ก็0ปอนด์นะไม่ได้ใช้เงินเลยได้ฟรีมาทุกฤดูกาลฟรี ฟรีนะ0ปอนด์0ปอนด์ใช้เงินไป0ปอนด์ใช้เงินไป0ปอนด์ <laughs> ก็คือไม่ได้ใช้เงินเลยนะ8ฤดูกาลเนี่ยโอ้คันไม้คันมือมากอยากใช้เงินเหลือเกินนะแต่ไม่มีเงินให้ใช้นะครับผม เรียกว่าจนสุดๆเลยนะครับสำหรับอิทิจูนะ จะขอขยาย จะขอขยายสนามก็ไม่ให้นะจะขอพัฒนาศูนย์เยาวชนก็ไม่ให้นะไม่ให้อะไรเลยนะประมาณนี้นะครับผม ก็เนี่ยเทคนิคในการคุมทีม เล็กๆและต่ำลีกต่ำสุด ของลีกของประเทศที่ด้อย เขาเรียกว่าถูกมองด้วยความด้อยค่าประมาณนั้นก็ได้นะ ก็นะยืมนะครับยืมอย่างเดียวแล้วก็สอยฟรีมาอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ท้าทายดีนะลองไปเล่นดูนะครับจะก๊อปปี้ผมก็ได้นะเอา Institute เป็นตัวตั้งต้นในการท้าทายก็ได้หรือทีมอื่นก็ได้นะแล้วก็ท้าทายมากๆตรงที่ในลีกเนี่ย ในลีกไอร์แลนด์เหนือเนี่ย11 ตัวเหมือนกันทั่วโลกแต่ว่าสำรองเนี่ยส่งรายชื่อสำรองได้เพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะ3ตัวเท่านั้นนะโอ้โหน้อยมากนะต้องแบบ ส่งสำรองดีๆเลยนะ ต้องส่งสำรองดีๆเลยนะว่า จะเอา นักเตะตำแหน่งไหนไปเป็นตัวสำรองนะไม่งั้นแย่เลยนะ จะแบบสมมติไม่ได้เอา GK ไปนะ GK ดันเจ็บระหว่างเกมโอ้โหช็อตเลยนะก็สำรอง GK ไว้ก่อนก็ดีนะเพราะว่ามันได้แค่3ตัวเองนะในลีกไอร์แลนด์เหนือนะดีหน่อยในบอลถ้วยได้5ตัวนะครับผม อ่ะ ทำนองนี้ประมาณนี้ราวๆนี้นะครับก็ฝาก เอาไว้ดูเพลินๆแล้วกันนะแล้วก็ถ้านายสนใจอยากย้อนดูก็ผมมี Institute ในซีซั่นก่อนหน้านี้นานแล้วนะลองไปย้อนดูได้นะไม่รู้ซีซั่นไหนนะครับผมแล้วก็ซีซั่นแรกๆเนี่ยผมเป็น story ใน Facebook นะซึ่งผมขี้เกียจก๊อปปี้เอามาให้อ่านนะเพราะใน Facebook มัน story ในการแบบแคปหน้าจอแคปรูปภาพแล้วก็ไปลงแล้วก็เขียน story ด้วยตัวหนังสือนะไม่ได้เป็นเสียงในการพูดแบบคลิปใน YouTube นะฮะ โอเคก็ถ้ามีเซอร์ไพรส์อะไร ของ Institute อีกนะ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมรับฟังกันนะก็ขอบคุณมากแล้วที่โอ้โหทนฟันฝ่านั่งดูนั่งฟังแบบงงมากเลยว่า Institute อะไรวะฤดูกาลที่8แล้วก่อนหน้านี้ยังไง <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ คลิปหน้าก็ฝากติดตามงานทดลองศูนย์หน้าต่างๆด้วยนะครับหรือว่างานทดลองทั้งทีมไม่ว่าจะทีมอะไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวจะ random เอานะครับแล้วก็ ใน Data ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแล้วแต่อารมณ์ผมแล้วกัน <laughs> ก็ขอบพระคุณนะครับผมก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel นี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับกับ story ฤดูกาลที่ 8 ของเพลิงสีฟ้า Institute ทีมจากลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับสวัสดีครับ